สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน จากเพจกระจับเมืองเหน่อนะครับ อันนี้ก็มาตอนเย็นๆเราจะมาชวนทุกท่านมาดูกระจับกันนะครับจะมาเก็บกระจับกัน ดูต้นใหญ่นะเนี่ยโอ้หลุดแล้ว ไม่เป็นไร นี่เจอกอแรกแล้ว ล้างน้ำก่อน ฝักเบลอเลย โอเคเดี๋ยว วิธีเก็บก็ ยกขึ้นมาทั้งกอเลย แตก กอเต็มเลย มาไล่ดูทีละกอ นี่ นี่ก็ได้ อันนี้เก็บไม่ไหวนะครับมันออกทีออกพร้อมกันเลยอ่ะ นี่ หักเปาะขึ้นมา เรียบร้อย เห็นไหมครับ เก็บง่ายมากเลยนะครับหัก เปาะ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  อันนี้เพิ่งจะเก็บไป นี่ ถ้าเพื่อนๆบางคนยังไม่รู้วิธีเก็บกระจับนะครับว่าอันไหน แก่อันไหนไม่แก่ก็เดี๋ยว ตัวอย่าง อันนี้ก็ได้นี่ อันนี้เน่าเสียแล้ว เสีย อันนี้คือยังไม่แก่นะครับฝักนี้ มันจะออกสีน้ำตาลเข้ม ก็ไม่ใช่สิ อันนี้ ถ้ายังไม่แก่มันจะมีสีออกเขียวๆเหลืองๆอยู่ครับ แต่ถ้าแก่แล้วมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มเกือบทั้งฝักเลย เดี๋ยวลองหาดูดิ น่าจะมี อันนี้นี่ อันนี้แก่แล้ว ตัวนิดเดียวหักละ อ้าวนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ อันนี้แก่แล้วฝักเบลอเลย มีอีกกอหนึ่ง กอหนึ่งนี่ออกฝักทีเยอะเลยนะครับ บางกอ 5-6 ฝักก็มีนะ นี่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ